สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาต่อด้วยชุดที่ 8 กันเลยนะคะสำหรับชุดที่ 8 ก็จะเป็นเรื่องของการอ่านนะคะ อ่านเรื่องแล้วก็ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน จะเป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์นะคะ การคาดคะเนเหตุการณ์ เรามาดูนะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความนี้ แล้วตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 4 อันดับแรกนักเรียนต้องอ่านข้อความที่เขาให้มาก่อนนะคะ กบกับเขียดเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เล็กๆ มันทั้งสองชอบกระโดดขึ้นมานอนผึ่งแดดอยู่บนใบบัวในหนองน้ำเป็นประจำ อาหารของมันคือแมลงต่างๆ เพราะนั้นเมื่อเราอ่านแล้วเราก็จะต้องจับประเด็นสำคัญให้ได้ว่าพูดถึงใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ต่อไปเรามาดูคำถามค่ะ กบกับเขียดชอบทำอะไร กอไก่เกาะใบบัว ขอไข่นอนผึ่งแดด คอควายกินแมลง นักเรียนตอบค่ะ กอไก่ ขอไข่ หรือคอควาย ค่ะ ให้เวลาสำหรับการตอบของนักเรียนนะคะ ตอนนี้หวังว่าเราจะได้คำตอบแล้ว กบกับเขียดชอบทำอะไร กบกับเขียดชอบนอนผึ่งแดด ขอไข่ เพราะในเรื่องก็จะบอกว่ามันทั้งสองชอบกระโดดขึ้นมานอนผึ่งแดดอยู่บนใบบัวในหนองน้ำนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่2 เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นที่ใด กอไก่ป่า ขอไข่บ่อน้ำ คอควายหนองน้ำ นักเรียนตอบได้เลยค่ะ กอหรือขอหรือคอ ตอบแล้วนะคะ จากเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นที่ไหนคะ เกิดขึ้นที่หนองน้ำคอควาย เพราะในเรื่องจะบอกว่านอนผึ่งแดดบนใบบัวในหนองน้ำนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่3ค่ะ จากข้อความสัตว์ชนิดใดน่าจะเป็นอาหารของกบกับเขียด กอไก่อึ่งอ่าง ขอไข่คางคก คอควายผึ้ง เพราะนั้นในเรื่องนะคะ ในเรื่องก็จะบอกว่า กบชอบกินอะไรคะ กบกับเขียดชอบกินอะไรในเรื่องจะบอก แต่มันจะมีให้เราได้วิเคราะห์นะคะ กอไก่อึ่งอ่าง ขอไข่คางคก คอควายผึ้ง ถ้าอึ่งอ่างนี่ไม่ใช่ เพราะอึ่งอ่างไม่ใช่แมลง คางคกก็ไม่ใช่แมลง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือผึ้งค่ะ คอควาย ต่อไปข้อที่4 คำใดมีความหมายตรงกับคำว่าเป็นประจำ อันนี้จะเป็นเรื่องของความหมาย กอไก่ทำเป็นบางครั้ง ขอไข่ทำสม่ำเสมอ คอควายทำบ้างไม่ทำบ้าง เพราะนั้นตอบค่ะ กอไก่ ขอไข่ หรือคอควาย หวังว่านักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ เป็นประจำ คำตอบที่ถูกต้อง ความหมายก็คือ ข้อไหนคะ ขอไข่ทำสม่ำเสมอ นะคะ ต่อไปค่ะ มาดู ให้นักเรียนอ่านข้อความนี้แล้วตอบคำถามข้อ 5 ถึงข้อ 8 ชุดนี้จะเป็นเรื่องของการอ่านแล้วตอบคำถามนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องสำคัญในวิชาภาษาไทยเป็นอย่างมาก หนูแดงเอานมจานนี้ไปให้ปุยฝ้ายกินด้วยนะลูก มันนอนอยู่กับลูกของมันในกล่องหลังบ้าน มันคงหิวเพราะมันต้องให้นมลูกตั้ง3ตัว เราอ่านรอบที่2นะคะ หนูแดงเอานมจานนี้ไปให้ปุยฝ้ายกินด้วยนะลูก มันนอนอยู่กับลูกของมันในกล่องหลังบ้าน มันคงหิวเพราะมันต้องให้นมลูกตั้ง3ตัว ใครทำอะไรที่ไหนเราต้องจับประเด็นสำคัญให้ได้นะคะ ต่อไปเอาเรื่องราวที่เราอ่านข้อความที่เราอ่านมาตอบคำถามข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 8 มาดูข้อที่ 5 ข้อความนี้ใครเป็นผู้พูดกอไก่แม่ขอไข่เพื่อนคอควายพี่สาว ตอบค่ะกอหรือขอหรือคอ นะคะ เรามาวิเคราะห์กันว่าใครเป็นผู้พูด ถ้าเราดูจากเรื่องที่อ่านนะคะ หนูแดงเอานมจานนี้ไปให้ปุยฝ้ายด้วยนะลูก คำว่าด้วยนะลูก เราพอที่จะสรุปได้ใช่ไหมคะว่าจะเป็นใครที่ เรียกลูกสาวว่าลูกนะคะ คำตอบก็คือกอไก่ แม่นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ปุยฝ้ายน่าจะเป็นสัตว์ชนิดใด กอไก่ปลา ขอไข่แมว คอควาย หมู นักเรียนตอบเลยค่ะ ปลา แมว หมู เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ปุยฝ้ายน่าจะเป็นสัตว์ชนิดใด ให้นมลูกนอนอยู่ในกล่อง ปลาเนี่ยให้นมลูกไหมคะ ไม่ แมว หมู มาดูแมวกับหมู หมูเนี่ยไม่นอนในกล่องแน่นอนนะคะ เพราะนั้นจากเนื้อเรื่องน่าจะวิเคราะห์เดาคาดคะเนได้ว่า หรือตอบได้ว่า ปุยฝ้ายก็คือขอไข่แมวนะคะ นอนในกล่องให้นมลูก ต่อไปข้อที่ 7 ผู้พูดมีความรู้สึกอย่างไร กอไก่เศร้า ขอไข่ห่วงใย คอควายโกรธ ตอบค่ะ เศร้า ห่วงใย โกรธ กอหรือขอหรือคอ เขียนได้เลยค่ะ เฉลยคำตอบนะคะ คำตอบข้อนี้คือขอไข่ ห่วงใยนะคะ บอกลูกสาวให้เอานมไปให้มันกิน ก็แสดงถึงความห่วงใยนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งข้อจากเรื่องที่เราอ่านข้อที่ 8 จากข้อความนี้เกิดอะไรขึ้นกับปุยฝ้าย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าปุยฝ้ายคือแมวนะคะ เกิดอะไรขึ้นกอไก่เลี้ยงลูกอ่อน ขอไข่ขี้เกียจ คอควายไม่สบาย เพราะนั้นจากเรื่องที่เราอ่านแมวกำลังเลี้ยงลูกอ่อน เพราะนั้นคำตอบคือ กอไก่เลี้ยงลูกอ่อนนะคะ ต่อไปยังคงเป็นเรื่องของการอ่านของชุดนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความนี้แล้วตอบคำถามข้อ 9 ถึงข้อ 10 ขอบคุณครับ ขนมนี่ของโปรดผมทั้งนั้นเลย จากข้อความนี้นะคะ ขอบคุณครับ ขนมนี่ของผมโปรดทั้งนั้นเลย 9 จากข้อความผู้พูดน่าจะได้ขนมตามต้องการหรือไม่กอไก่ได้ขอไข่ไม่ได้คอควายไม่แน่ตอบค่ะกหรือขอหรือคอคำตอบก็คือ ก็ได้ทำไมเราตอบว่าได้ เพราะขอบคุณครับ การขอบคุณแสดงว่าเราได้ของนั้นมาแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ของโปรดมีความหมายตรงกับข้อใดคำว่าของโปรดข้อนี้จะเป็นการให้เราหาความหมายของคำนะคะ ของโปรดมีความหมายตรงข้อใดกอไก่ ขนมที่ไม่ชอบ ขอไข่ ขนมที่ชอบมาก คอควาย ขนมอะไรก็ได้กอไก่ ขนมที่ไม่ชอบ ขอไข่ ขนมที่ชอบมาก คอควาย ขนมอะไรก็ได้ คำตอบที่ถูกต้อง คือ ขอไข่ขนมที่ชอบมากของโปรดนะคะ ในเรื่องบอกว่าขอบคุณครับขนมนี่ของโปรดทั้งนั้นของผมทั้งนั้นเลย ของโปรดคำตอบคือขอไข่ขนมที่ชอบมากนะคะ นี่คือการทบทวนชุดที่ 7 กับชุดที่ 8 นะคะ ที่เราทำอยู่นี้เป็นชุดที่ 8 จะเป็นเรื่องของการอ่าน คุณครูหวังว่า จากการที่เราได้ทบทวนมาตั้งแต่ชุดที่ 1 มาจนถึงวันนี้เป็นชุดที่ 8 นักเรียนจะได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการอ่านการตอบคำถาม หรือการนำความรู้หลักภาษามาใช้ในการตอบคำถามนะคะ ในวันที่ 6 นี้เราก็จะมีการสอบ คุณครูหวังว่าความรู้ที่ได้ทบทวนมาตั้งแต่ชุดที่ 1 ถึงชุดที่ 8 แล้วก็สิ่งที่เราได้ผ่านการเรียนออนไลน์มา แม้ว่ามันจะยุ่งยากนะคะ คุณครูเชื่อว่า นักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้และนำความรู้นั้นมาทำแบบทดสอบเพื่อดูผลสัมฤทธิ์ในการเรียนวิชาภาษาไทยของนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ